สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ The Last Friend Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว deck เนวาน่า deck บางแบบ deck บางเลยนะเจออย่างนี้ไปบางบางมันน่าจะมีไอ้นี่บ้างเลย
นี่ตัดเหลี่ยมได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
เฮ้ยหาว่าผมขี้โกงไม่ได้
ตัดเหลี่ยม คนเขารู้หมด
ไม่เปลี่ยน
เห็นไหมตัดเหลี่ยมชัวร์
แต่พี่เป็นคนสับมา
เรามีไม่สับอ่ะ
ไม่สับอะไรพี่ยังเปลี่ยนมืออยู่เลย
ไม่สับไป
ทำไมยัง
ชอบเหลี่ยม
ทำไมโจทย์ ทิ้ง ไล่โชว์ลูกทันลูก เสร็จ เสร็จ เปิดอ่ะ ไปที่ขึ้น
อืม
อะไร
นี่ โชว์ซีบี อ่ะจบแล้ว แล้วเสร็จ อ่ะ เดี๋ยว
ไม่กล้า
ชึบ ขึ้น
ไม่มีโอ้ยมะนาว
จวด
อะไร จุด ที่ ไปโชว์ฮันลูลู
ไม่เห็น
ไม่ได้บังคับ เซตเลย เอาฮะ เอาไปนี่ขึ้นมือ ลงมามีแฮปปี้ทอยคาร์บาจน ข้อมีแฮปปี้ทอยเปิด3 1ใบข้อ2สับของ
ก็ให้ทั้งเด็กนะ
ไม่มันก็ไปทันเด้งนะอย่างเช่นตัวนี้3จีเปิดท็อป7 1ใบเข้าโซนแล้วก็ขอบการ์ดจากโซน1ใบ จะเป็น2 4 5 เข้าโซน ไม่ได้มาโดนกระต่าย อันนี้บวก5,000กระต่ายโดนมา ดู3อันนี้เข้าโซนสับกล่อง เปิดแปดแวน
เข้าเลย
เป็นกับ มือแปดแวน อีกครั้ง23
ปล่อยไหม
อะไร ไอ้เฮียลืมกด X
อืม อืม
อืม
อืม เหมือนกัน15
หมื่น ไม่กาย
3
28
8ที่พลัง
พลังกี่พลัง30,000
18 28 31
40
2
อะไรพี่ จุ ไล่เป็นห้าเป็นลูก ไปที่3เปิดให้ ไม่มี สับกล่อง เลส2ชาสับสีเลย เอาหลุมหนึ่งใบเข้าส่ง จากนั้นจ่าย3กี้ถึงลูลู โดดตาม Happy Toy อยู่ในออเดอร์มี3ใบโดด3ตัว คนนี้โดดมามี Happy Toy คาราบาโจทย์หนึ่ง คนนี้โดดมาไม่กดเทค แล้วก็มี Happy Toy 3ใบมากกว่าแถวหน้าบวก5,000
อืม
โอเค Battle ขีด3แมน
โอเค
ตีเทคคาราบาหนึ่ง ได้เทคตาม Happy Toy มี2ใบมากกว่าลูก1ตัวพลังบวก10,000 3ใบมากกว่า ได้แค่ บวก5,000ตอนนี้ยังได้ไม่บวก อันนี้บอกว่าเห็นลูกลูกตามคนนี้บอกลูกมาบวก1ขึ้น31 2ได้
เอาเลย
ฟอนต์แถวหน้ามือ33
โอเค
35 43 2คิก
โอเค
อะไรอันนี้หลังลูกเสร็จรีทัน
อืม ซีรีส์27 ครับ ก็คือ อืม ชัดเจน
ไม่กดโดนนะใช่ไหม
กด หนึ่ง สบาย สับตัว เป็นหมื่น อันนี้แน่นอนได้หมด5,000 เก้า 10 20
สาม
อีกอันนี้ตีบวก5,000
สามสาม
18อันนี้18 20 18 28 33แต่สองจี้ ชี้ตัวนี้ 63
เนี่ย ลอยได้ไหม
เฮ้ย เหนื่อยใจว่ะ
โอ้ว้าว
ไปแล้วโอเวอร์
แต่ผมก็ทำอะไรพี่ไม่ได้เหมือนกัน
10ตึกหนึ่ง เป็นเอาเข้าสู่ก่อน อืม อืม มันเป็นดีทาสกิลซีบิวจน
อืม
ออเดอร์เอาขึ้นมือ แล้วก็นี้ขึ้น
โอเค จวด นะมือกี่ใบพี่
10ไป
เข้ามาได้
คุณเรียงกรอบ
ในกองอะไร ไม่เคยเรียนในศาสนาประธาน
ตกโอเวอร์
เสร็จไปสี่ เฮ้ยเคสเสร็จผิดไป
อีกอะไร
เปิดให้ เจออีกใบเดียวเอาขึ้นมือ
อืม
จากนั้น นะเลสสี่เก็บสองใบเข้าโซ่ มาเป็นม้าหนึ่งอันนี้หนึ่ง แล้วก็ชาร์จสามจีก่อนอาจากเทคมาเลยจ่ายสามโดดมาได้สี่ตัว โดดแค่สองพอ คนนี้โดดมาเปิดสาม ใบนี้เข้าส่ง ในสักกอง และทำอะไรไม่ได้เลยแค่นี้ ฟีเลีย ในออเดอร์บวก5,000ตี เซียน
แป๊บนึง
สองลูก ขี้พลังไป
ให้ค่าดิ ไม่ดีให้ค่าดิ
ไม่ ผมเป็นคนเชื่อมั่นใน vanguard ไม่มี เซ็นเข้าโซจน 3-3
จริงปะ
อืม
ไปแตกมากเลย นี่ไปย่อย
ไปก็
คุณจะตัดเหลี่ยม
เปล่าเลย
แข่งตัวโอเวอร์เลย ติ๊กเกอร์
นี่เป็นคนตัดเองนะผมไม่เกี่ยวนะ
ตอนหลังไม่ตัดแล้วครับ
อย่านะ อย่าเพิ่งงอนผม
งอน
ก็จบไปแล้วครับกับฮารุโร่ตีกับซีบิลนะ
อ่ะต่อดี <laughs> ต่อดีเลยเราอะ
พี่ต่อเลย
เอาต่อดี
ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับใครเจอใครเล็กอะไรเจอเล็กอะไรก็ฝากติดตามและชมต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย